สวัสดีแฟนคลับแฟนช่องครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านครับวันนี้เรานำพาแฟนคลับแฟนช่องมาอยู่ที่วัดปู่สิบแปดล้านครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านกำลังจะมีพิธีเทหล่อเสาประตูโขงครับเสาเขาเอินเสาเอกเสาโทเนาะมื้อนี้หลังจากงวดที่ผ่านมาครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านมีโชควิชัยกันเอาไงยกหมู่บ้าน ครับแนวทางที่เป็นจุดมือ มือเพิ่นยกเสาเสาเอกเสาโท แนวทางก็คือเก้าเก้าศูนย์ครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านเก้าเก้าศูนย์โอ้เขาเฮกันสนั่นเอาง่ายๆว่าหาหมองฟิวมีงวดที่ผ่านมามื้อนี้ไปบอกไปจากกับคนดวงเฮงครับพี่น้องคนดวงเฮงกลับมา งวดที่แล้วอย่างนี้ว่าหมานคักหมานแน่ปะตามทีมงานกลับไปครับ สวัสดีคนดวงเฮงครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีคนดวงเฮงครับพี่น้อง
สวัสดีค่ะ
โอ้ยงวดรหัสคือว่าหมานครับเจ๊ <coughs> คือว่าหมานครับเจ๊
เอามาตัวจุดให้คักปานนั้น
งวดรหัสนะ เลขทูบเนาะ
เลขทูปวันยกเสาเอกเสาโทวันซุ้มประตูโขง
เขา เออ
อ่า ได้ลงไปใน อัน
หน้าเพจกันเลยลง
ลงไล่หน้าเพจอยู่คือมันเลขไอ้ งบประมาณการสร้างของเราหนึ่งล้านเก้าสิบเก้าบาท แล้วมาเฮามาจุดธูปก็ได้เก้าเก้าศูนย์
เออ เออ
เพิ่นถึงหมดบ้านพี่น้อง
เอาไงหาหมอฟิวนี่
แมน
มื้อนี้เพิ่นสิเฮ็ดหยังเจ๊
อันมื้อนี้เพิ่นสิเท เทลาเพิ่นสิเอาแผ่นทองลงเพิ่นสิเท เทไอ้ฐานของซุ้มประตูโขง
โอ
ฐาน้เสาฐานเสาเอกเพราะว่ามื้อนั้นเขายกแค่เสาขึ้น
ครับ
มื้อนี้เขาสิเทฐาน
เออ
เทเอาแผ่นทองลงแล้วก็เทฐาน
โอ้
รอเบิ่งตัวเด็ดๆ
หลายคนหลายคนก็ร่วมบุญมาก็เขียนแผ่นทองลงให้หลายๆพี่น้องเนาะ
แม่น
ท่านใดสิร่วมบุญมาแอดเองก็ได้
ผู้ใดสิร่วมบุญมาก็สามารถติดต่อมาได้
ยังยัง
ผู้ละเล็กละน้อยผู้ละเก้าบาทสิบบาทผู้ละร้อยสองร้อยก็ ก็ตามกำลังศรัทธาจ้ะ
ยังอีกโดน
ยังอีกโดนอีกงบประมาณการสร้าง
เออ
หาได้อีกเรื่อยๆเพราะว่าเขาสามารถที่สิร่วมบุญนำเรื่อยๆ
โอ้ เออ
เพราะว่ามันบ่แม่นว่าเขาสิสร้างมือเดียวสองมือแล้วเนาะ
แม่น มื้อนี้
ผู้ใดอยากเฮ็ดบุญนำกันก็ ร่วมมาได้จ้ะ
มื้อนี้คนดวงเฮงสิจุดธูปอีกที
ว่าคิดว่าสิขอปู่
เอาพี่น้องมาลุ้นกันครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านลุ้นว่าแนวทางคนดวงเฮงจุดมื้อนี้สิออกมารูปแบบใดโป้งวดรหัสเก้าเก้าศูนย์พี่น้อง คนดวงเฮงจุดมาโอโทอยู่วัดปู่สิบแปดล้านครับพี่น้องครับ ไปพี่น้องไปชมบรรยากาศครับ พี่น้องชมบรรยากาศครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านคนกำลังลังออกมาครับพี่น้องถึงเวลาสมควรครับพี่น้องอยู่ที่วัดปู่สิบแปดล้านครับพี่น้องวัดที่แล้วฮือห้าฝ่าปีนพี่น้องเอ้ยมือฮือห้าคักงวดที่ผ่านมา ศูนย์เก้า เม็ดเดียวแขนแขนคือปั๊ด หาหมองฟิวบ่มีครับพี่น้อง เอฟ ซี ฮะ นั่นเห็นว่าพี่น้องศูนย์เก้าจากจุดศูนย์เก้านอนแล้วอะ
จุดธูปก็ได้เก้าเก้า
กำลังเริ่มกำลังทยอยมาครับพี่น้องอีกไม่กี่วินาทีข้างหน้าครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านจะเห็นพิธีการก็คือเท ปูน ลงสู่ เสาหลักกับแผ่นเงินแผ่นทองเดี๋ยวครับ เอฟ ซี ทุกท่านท่านใดจะร่วมบุญมาแอดเองจะเขียนชื่อเขียนเสียงลงไว้ให้แล้วไปนับกันละครับพี่น้องทำบุญร่วมกันยังอีกโดนครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านท่านใดจะร่วมบุญมากัน เดี๋ยวอาจจะลงรายละเอียดให้ครับพี่น้อง เอฟ ซี เนาะ นี่ครับบรรยากาศคนกำลังหลั่งไหลเข้ามาครับวัดปู่สิบแปดล้านครับพี่น้องครับ มาแล้วหลวงปู่มาแล้วพี่น้องหลวงปู่มาแล้วหลวงปู่มาแล้วพี่น้อง พี่น้องเอฟ
ไปอยู่ไกลๆเด้อเพิ่นที่สยันโตแล้วเด้
ซีทุกท่านครับพี่น้องเอฟ ซีทุกท่านครับ ให้ผู้นำหมู่บ้านครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านขอโชคขอชัยขอแนวทางฝากตอนพี่น้อง เอฟ ซี งวดที่ผ่านมาจากคนผู้นี้แหละครับพี่น้องเป็นคนจุด ขอโชคขอชัยได้เก้าเก้าศูนย์ งวดที่ผ่านมาวันนี้มาลุ้นกันครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านรูปแบบแนวทาง ให้ผู้นำหมู่บ้านเป็นคนขออธิษฐานจิตก่อนเขาจะเทเสาปูนครับพี่น้อง <coughs> คนหลายอยู่ได้พี่น้องจะว่าเป็นโอกาสเขามาก อ่านตัวมาเต็มแม่ถ่ายจอบอยู่พี่น้อง รอหลุ่นครับพี่น้อง เทียนอยู่ในหัน ผู้นำหมู่บ้านครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านให้ผู้นำหมู่บ้านเป็นคนจุดครับพี่น้อง เอฟ ซี ก่อนจะ เทเสาปูนขอแนวทางฝากตอนพี่น้อง เอฟ ซี ก่อนครับ ว่าเจ้ากำลังถาพี่น้อง กำลังถาครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านถาแนวทาง จาก หลวงปู่ ชมบรรยากาศครับพี่น้อง เอฟ ซี เรานั่งรอเลขธูปกันครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านครับ รอเลขธูปกันครับพี่น้องพูด ต้องมองใจไม่น้ำผลพี่น้อง เอฟ ซี ก็ถ่ายเลขธูปครับพี่น้อง บรรยากาศรอเลขธูปรอลุ้นเลขธูปครับพี่น้องบรรยากาศรอเลขธูป เป็นกำลังจุดครับพี่น้อง ผู้นำหมู่บ้านเป็นคนจุดครับพี่น้อง งวดที่ผ่านมาก้อนจะเทเสาครับมื้อนี้ ไอ เอฟ ซี ทุกท่าน บรรยากาศ นั่งฐานลุ้นเลขธูปกันครับพี่น้องต้องมองเต็มแมงเลยคน บรรยากาศก็จะล่อลุ่นครับพี่น้อง
ค่อยต่อกันสามมันบ่ได้ก็ต่อกันสามคลิปบ่ได้ก็ต่อกันสองคลิปบ่ สองคลิปเอา เปิดแล้วไป เปิดแล้วยัง เปิดแล้วยัง
เนี่ย
มอได้เลยไป
เอาเลย
เอาบ่ อ่าสวัสดีค่ะท่านผู้ชม เอ่อมื้อนี้เฮามาต่องวดกับเอ่อเลขธูป ชุด สร้างประตูโขงค่ะท่านผู้ชม ชุดสร้างประตูโขงงวดนี้เป็นงวดที่สี่แล้วค่ะงวดนี้เป็นงวดที่สี่ เอ่องวดก่อนนี่เป็นเจ็ด เอ่อเก้าศูนย์เจ็ดค่ะแล้วก็มาจุดธูปได้ที่เก้าเก้าศูนย์เอ่องวดนี้ขอพันตองงวดเลยค่ะท่านผู้ชมขอพันตองงวดงวดนี้เป็นงวดที่สี่นะคะ ชุด สร้างประตูโขงค่ะอ่าท่านใดเห็นแล้วก็ชื่นชอบจังใดก็จังคอยหยิบจับนะคะเด้อ เพราะว่าเป็นย้ำเป็นแค่แนวทางเท่านั้นนะคะ
บรรยากาศลุ้นเลขธูปครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านครับเขารอกำลังลุ้นเลขธูปกันครับพี่น้อง เอฟ ซี กำลังลุ้นเลขธูปกันครับพี่น้องโคตรกำลังลุ้นเลขธูปกันปุ้ยเป็ดจุ่มอยู่พี่น้อง
บอกมาไปผิดนะ อันจะถ่ายคลิปจะถ่ายคลิปมันค้าเสียงอันนี้นะ หนี ค้าเสียงแท้เขา แน่นอน
รอลุ้นเลขธูปครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านครับโอ้คนเพิ่งห้าพี่น้อง เอฟ ซี พุ่น กำลังลุ้นเลขธูปกันครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านงวดที่ผ่านมาโอ้เขาเจ้าถือกันเบิดหมู่บ้านงวดนี้มากพี่น้องบนมาหน่อยๆเลยพี่น้อง ไปลุ้นตัวสุดท้ายกันครับพี่น้องมีหามีศูนย์เขาไปลุ้นตัวสุดท้ายกันครับพี่น้อง พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านครับลุ้นตัวที่สามกันครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านห้าศูนย์เจ็ดครับพี่น้อง เอฟ ซี สรุปแล้วรูปแบบรูปแบบแนวทางเลขธูปครับ โอ้เสียงอย่างเราพี่น้องเลย เอาโอ๊ตเอาพี่น้อง
เพราะว่าข่อยสิบ่แล้วมันติดเสียง
นี่ครับพี่น้องเอฟซีรูปแบบแนวทางครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านรูปแบบแนวทาง
พอไงนั่นก็ไปยากยาก
งวดประจำวันที่สิบหกกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แนวทางร่วมสร้างประตูโขงครับพี่น้องวัดศรีอินแปงหรือวัดปูสิบแปดล้านครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านงวดนี้ให้ผู้นำหมู่บ้านเป็นคนจุดครับพี่น้อง เอฟ ซี เพราะว่างวดที่ผ่านมาเดี๋ยวเพิ่นเป็นคนจุดงวดนี้ห้าศูนย์เจ็ดครับพี่น้องรูปแบบแนวทางเนาะ พี่น้องไปพิจารณาเอา
โอ้ยจะเป็นเที่ยงรถจ้าอะไร มัน
เป็นจังไงพวกนี้
ห้ามันจะมาล่างไง
เป็นจังไง คนดวงเฮงครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านรูปแบบแนวทางมื้อนี้เป็นคนจุดงวดที่ผ่านมากอะให้ผู้นำหมู่บ้านจุดมื้อนี้ผู้นำหมู่บ้านกับจุดอีก
มื่อนี้
ได้ตัวไหน
งาม
งามหรอ <laughs> เรามากหลายพี่น้องเราถึงใจแล้วหลายพี่น้อง เอฟ ซี
เลขงาม
เออ
คิดในใจเลยว่ามันมันสวย
เออ
มันสามารถที่จะมาได้
เออ
เพราะว่ามันก็ไปติดกันกับไอ้เลขตัวที่ เขาแบบว่าเลขติดล่างอาจจะมาห้า
เออ
ประมาณนี้ เลขทูปที่จุดได้วันนี้คือมันมีห้ามันมีติดห้ามาด้วย
เออ
ได้ตัวใดตี
จะตัวไหน
บนดอกเฮงถือว่ามันงาม
เออ
ห้าศูนย์เจ็ด
ห้าศูนย์เจ็ดครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่าน
งามพี่น้องผู้ใดมากระจัด ผู้ใดขัดกับพานอันนี้
อ่า ไปธนาคารได้ป่ะวันนี้
ไปธนาคารบ่ได้ถ้าไปไปหน้าไปหลัง
โอ้นี่แหละพี่น้อง เอฟ ซี
เลขสามตัวบนไอ้สามตัวหน้าสามตัวหลัง
อ่า ไป
สามารถมาได้
เออเอาไปพิจารณาเอาจี
แมนพิจารณา
ได้ตัวใดอาจารย์ค่ะ ได้ตัวใด
ห้าศูนย์เจ็ดในสายตาได้นะว่าห้าศูนย์เจ็ดแต่ว่า
ศูนย์เจ็ด
อ่า ผู้บางคนอาจจะ เห็นไปเบิ้งในไอ้นั่นแล้วอาจอาจจะไม่เห็นตัวนี้
เออ
แต่ในในผู้ที่จุดเองน่ะถือว่า
ตอนนี้แหละจี
ตัวนี้ล่ะ
โอ้
คิดว่าตัวนี้ล่ะ
เฮ้ยห้าฟ้าเปลี่ยนไปหน่อย เอฟ ซี ทุกท่าน
งาม ห้าศูนย์เจ็ดห้าศูนย์เจ็ด
ห้าศูนย์เจ็ดค่ะ
นะพี่น้องขอบคุณขอบคุณคนดวงเฮงครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านครับ นี่ครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านเป็นรูปแบบแนวทางครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านรูปแบบแนวทาง ชุดสร้างประตูโขงเมื่อนี้มีพิธี ไอ รอเสา ประตูโขงครับพี่น้องเทเสาประตูโขงเอาแผ่นทองแผ่นหยางลงไปแล้วครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านแต่ว่าก่อนจะมีพิธีนั้นเกิดขึ้นครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่าน ทางหลวงปู่เพิ่นมาให้พี่น้องหมู่บ้านเป็นคนจุดงวดนี้พี่น้องพระบางงวดที่ผ่านมากับผู้นำหมู่บ้านเป็นคนจุดรูปแบบแนวทางก็คือ ห้าศูนย์เจ็ด นี่ครับพี่น้อง เอฟ ซี จุดเป็นรูปแบบแนวทางครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านรูปแบบแนวทางงวดที่ผ่านมาครับพี่น้องเก้าเก้า ศูนย์ แขนเป็นแขนครับงวดที่ผ่านมาถึงยกหมู่บ้านมื้อนี้มาอีกแล้วพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านก็คือเป็นชุดสร้างประตูโขงครับพี่น้องรูปแบบแนวทางงวดนี้ห้ามพลาดเป็นเด็ดขาดพี่น้องโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังครับพี่น้องทางช่องเสนอเป็นเพียงแค่สื่อกลางงวดที่แล้วฮือห้าเบิดหมู่บ้านครับ รูปแบบแนวทางของวัดปู่สิบแปดล้าน จะว่า วันนี้งวดที่ผ่านมาผู้นำหมู่บ้านก็คือเอาไงว่าคนดวงเฮงเป็นคนจุดครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านงวดนี้กับคนดวงเฮงคือเก่าละครับเป็นคนจุด ห้าศูนย์เจ็ดตัดออกมาสิเป็นศูนย์ห้าศูนย์เจ็ดห้าเจ็ดครับพี่น้อง เอฟ ซี ตัวสั่นไปพิจารณาเอา อย่าลืมชื่นชอบคลิปนี้ฝากกดติดตามฝากกดไลค์ฝากกดแชร์พบกันใหม่คลิปหน้า